หัวลูกปืน
หัวลูกปืน อุดผงหลวงพ่อกวย
หลวง อุดผงหลวงพ่อกวยนะครับนี่ความเก่าเป็นไงล่ะ
สร้างตั้งแต่ปีหนึ่งกว่า
หนึ่งกว่าๆนะครับ
เพราะสมัยนั้นที่ท่านทำเหรียญปี21ไงให้ ใครนะจอมปอเนี่ย
จอมพลป
ใช่แล้วยิงไม่ออกไงยิงไม่ออกเอาหูนี่มาทำไปนั่นไง
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อุดผงเป็นผงอาถรรพ์
ปีหนึ่งกว่านะครับความนิยมเป็นไงครับ
โอ้หาโคตรยากตัวจริงหายากมาก
หนักนะ
หนักตีตั้งของเก่าอย่างนี้ของนี้เลย ของนี้ดูผงจะไม่เห็นอยู่แล้วผงอุดอ่ะ
โอ้โห
อย่างนี้อื่นไม่ได้เลย
ผงแหวกม่านไหมเนี่ยแหวกม่านปกโพ
ผมว่าผงเก่าอ่ะ
ผงสมเด็จอะนะ
ไม่เก่งถ้าไม่ทำ
โอ้มันต้องแน่จริงนะ
สุดยอด ตัวนี้หายาก
โอ้ของที่
แต่ตัวที่มัน ลูกยาวๆไม่กล้าทำเพราะว่ามันมีนะอยู่ดินปืนอยู่ กลัวระเบิด
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้ที่กระจกมันยิงไปแล้วไง
อันนี้ก็จบไปแล้วอันนี้ก็ไม่ระเบิดนะ
ใช่ จบไปแล้ว
คุ้มครองป้องกันภัยจริงๆก็ได้ทุกอย่างอะนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อกวยนี่ครอบจักรวาลนะได้หมดนี่ครับหัวลูกปืนนะฮะมีอยู่4ชิ้นนะครับนี่นะ
โชว์ ใช่
ประหลาดนะไม่เคยเห็นนะของอะไรที่ไม่เคยเห็นจริงๆนะ โอเค
สิ่งที่ไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มีไง
มันโอ้โหเนี่ยมันเก่าจน
สิ่งที่มีใช่ว่าจะเคยเห็น
นี่นะครับนี่ก็คือหัวลูกปืนอุดผงพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวย